วันนี้พูดคุยกับทนายเจปิยณัฐสุขยังนะครับซึ่งเป็นเจ้าของเพจทนาย 4.0 สวัสดีครับทนายเจครับ
สวัสดีครับคุณโยครับ
ครับทนายเจเรื่องหนี้นอกระบบเนี่ยรัฐบาลก็พยายามช่วยอยู่นะฮะแต่จริงๆแล้วลูกหนี้เองก็ต้องช่วยเหลือตัวเองด้วยนะครับทีนี้มันดอกเบี้ยปัจจุบันเนี่ยสำหรับ
ครับ
หนี้อย่างเงี้ยมันต้องอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ฮะ
ก็คือยังเหมือนเดิมอยู่นะครับไม่เกิน15% ต่อปีนะครับเว้นเสียแต่เป็นสถาบันการเงินที่จะมีกฎหมายเฉพาะที่จะเรียกได้เกิน15% เช่นพวกบัตรเครดิตพวกสินเชื่ออะไรอย่างเงี้ยอาจจะเกินได้แต่ถ้าเป็นหนี้คนธรรมดาหนี้นอกระบบเนี่ยต้องไม่เกิน15%ต่อปีครับ
แต่ทุกวันนี้หนี้นอกระบบประมาณอยู่ที่เท่าไหร่ฮะทนายเจ
หนี้นอกระบบเนี่ยบางทีเนี่ยไปเจอกัน10%ต่อเดือนก็มีนะ เป็น 100% ต่อปีเลยนะเจอกัน 100 200 บางทีต่อเดือนนะต่อเดือนบางทีคิดดอกทุก3วันทุก5วันทุก7วันมีสารพัดเลยครับคุณโยครับ
ต่อเดือนใช่ไหมฮะ
ต้องบอกว่าแล้วแต่ที่จะ create ออกมานะบางทีเนี่ยเอาดอกเนี่ยมาทบต้นด้วยนะ ก็จะเป็นปัญหากันเยอะมากเลยเนี่ยผมมักจะบอกทาง ผู้ติดตามไม่ว่าจะเป็นทางเพจหรือ TikTok เสมอนะว่าบางทีแล้วเนี่ย หนี้นอกระบบเนี่ยถ้าเราจ่ายเลยต้นไปแล้วมากๆเนี่ยนะครับบางทีเนี่ยบางคนสมมติว่าหนี้10,000เนี่ยจ่ายไปแล้ว 20,000 30,000เนี่ยนะ บางทีเนี่ยเจ้าหนี้บอกว่าเป็นแค่การจ่ายดอกนะครับแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะมันไม่ใช่นะ ในตามกฎหมายเนี่ยนะครับการที่จ่ายดอกเบี้ยเนี่ย ไปเกินจำนวน ต้นมากๆแล้วเนี่ยนะครับตามกฎหมายแล้วเนี่ยถือว่านะไอ้หนี้ไอ้ดอกเบี้ยที่เกินอัตราที่กฎหมายกำหนดเนี่ยดอกเบี้ยมันตกเป็นโมฆะนะ ถือว่าไอ้ดอกที่เราจ่ายไปแล้วเนี่ย ถือว่าจ่ายต้นนะครับตามแนวคำพิพากษาปัจจุบันเนี่ยยังยึดหลักนี้อยู่นะ
ทีนี้ทนายเจก็จะหมายความว่าถ้าเราจ่ายไปเรื่อยๆแล้วเราลองคำนวณแล้วเนี่ยมัน เงินต้นก็ได้ไปแล้วดอกเบี้ยก็ครบตามจำนวนที่กฎหมายกำหนดแล้วลูกหนี้สามารถที่จะหยุดจ่ายได้ถูกไหมฮะ
สามารถหยุดจ่ายได้เลยครับถ้าหากว่าโดนเจ้าหนี้โต้แย้งหรือบอกว่าจะเอาเงินต้นเนี่ยไอ้ที่คุณจ่ายมาเป็นแค่ดอกฉันจะไปเอาเงินต้นเนี่ยนะ ให้เจ้าหนี้เขาไปฟ้องเอาครับแล้วเราเก็บหลักฐานพวกสลิปการจ่ายอะไรพวกนี้เอาไว้เพื่อที่จะสู้คดีครับไม่ต้องไปกลัวครับสู้คดีได้ครับแต่ว่าอาจจะโดนฟ้องตามขั้นตอนของศาลแล้วเราก็ไปสู้คดีกันแต่ว่าไอ้สิ่งที่ลูกหนี้กลัวเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ได้กลัวการดำเนินการฟ้องหรอกกลัวที่เจ้าหนี้มันข่มขู่หรือกลัวที่จะ ดำเนินการวิธีการนอกรีตนอกกฎหมายต่างๆครับคุณโยครับ
ทีนี้เนี่ยลูกหนี้ก็ต้องคิดแล้วล่ะว่า จะกล้าสู้แบบนี้ไหมกล้าทำแบบนี้ไหมเพราะว่ามันก็เสี่ยงด้วยถูกไหมฮะทนาย
ใช่ครับคือผมมักจะบอกทางลูกหนี้เสมอครับว่าเป็นหนี้นะ เป็นหนี้มันก็เหมือนความรักนะครับถ้ามันไม่ไหวมันก็ต้องปล่อยอะครับ <laughs> ทีนี้แล้วเนี่ย การที่ปล่อยดอกเบี้ยเกินอัตราที่กฎหมายกำหนดไว้เนี่ยมันมีโทษด้วยนะ
ครับ
คือคนที่เป็นเจ้าหนี้เนี่ยก็ควรจะต้องรู้อยู่แล้วว่ามันมีโทษตามกฎหมายนะแต่ว่าเพื่อผลประโยชน์ที่เป็นดอกเบี้ยที่ไปขูดรีดจากทางลูกหนี้เนี่ยก็เลย บางทีก็เหมือนหลับตาข้างหนึ่งอ่ะจะบอกว่าไม่รู้เรื่องโทษมันก็คงจะไม่ได้นะเพราะว่าปล่อยดอกเบี้ยเกินอัตราที่กฎหมายกำหนดเนี่ย ผิดในความผิดตามพรบห้ามเรียกดอกเบี้ยเกินอัตรานะครับมีโทษจำคุกไม่เกิน2ปีปรับไม่เกิน 200,000 เมื่อคืนผมรับสายเจ้าหนี้นอกระบบท่านหนึ่งนะครับ
อืม อืม
โดนลูกหนี้ขู่นะอันนี้ลูกหนี้จ่ายทบต้นไปแล้วแล้วก็ยังจะไปเรียกเงินจากทางลูกหนี้ต่ออีกโดนลูกหนี้ขู่มาว่า เดี๋ยวจะไปดำเนินการแจ้งความตามพรบห้ามเรียกดอกเบี้ยเกินอัตรานะก็เกิดความเครียดนะจะบอกว่าเจ้าหนี้บางคนก็เครียดเหมือนกันนะมันไม่ได้มีแค่เจ้าหนี้ที่เป็นผู้มีอิทธิพลเสมอไปนะบางทีแค่มีเงินก้อนก้อนหนึ่งก็เอาไปทำธุรกิจสีเทาอะไรพวกนี้นะเอาไปปล่อยกู้เนี่ยมันไม่ใช่ว่ามันไม่เครียดนะเป็นเจ้าหนี้เนี่ย โดนลูกหนี้ขู่ก็มีเหมือนกันนะ
อืมอืมทีนี้เนี่ยกฎหมายส่วนใหญ่ก็จะคุ้มครองลูกหนี้แต่บางครั้งเนี่ยผมก็แอบเห็นใจเจ้าหนี้เหมือนกันเราเข้าใจนะว่าทำไมเขาถึงต้องปล่อยดอกแพงคุณทนายบางครั้งเนี่ยเขามีความเสี่ยงเพราะว่าคนที่มากู้เนี่ยเครดิตไม่ค่อยดีเสี่ยงที่จะชิ่งเสี่ยงที่จะหายอยู่ได้ตลอดเวลามันไม่เหมือนกู้กับผ่านธนาคารถูกไหมฮะ
ใช่ครับแต่ทีนี้แล้วเนี่ยในมุมของทางเจ้าหนี้เนี่ยก็ต้องดูในจุดของความคุ้มทุนด้วยไงครับ ในส่วนของความคุ้มทุนถ้า ผมว่าไอ้พวกดอกลอย ดอกที่มัน200-300%ต่อปีเนี่ยมันเกินไปครับ
อืม
เอาจริงๆคือถ้าหลับตาข้างหนึ่งนะผมว่าปีหนึ่ง 20% หรือ 30% เนี่ย มันคงจะอยู่ในขอบข่ายของที่มันรับกันได้นะ
อืม
ต่อให้หลับตาข้างหนึ่งปิดเรื่องพรบดอกเบี้ยเกินอัตราไว้นะที่ไม่ต้องเอามาคุยกันเลยนะผมว่า 20% 30% ต่อปีเนี่ยผมว่ามันก็เยอะแล้ว แต่พวกดอกทบต้นดอกลอยเนี่ยที่มันเวอร์ไปเนี่ยดอก100-200%
อืม
ต่อปีนี่มันไม่ไหวจริงๆนะคุณโย
อืมครับ
อันนี้ มันทำนาบนหลังคนนะผมว่า
อืมทีนี้คุณทนายแนะนำลูกหนี้ยังไงดีสมมุติว่าถ้าเขาไปคำนวณแล้วเนี่ยเราจ่ายไปมากพอสมควรแล้วมันควรที่จะพอได้แล้วเราควรทำยังไงดีฮะ
ก็ต้องหยุดจ่ายไปครับเพราะว่าถึงต่อให้เจ้าหนี้เขาข่มขู่หรือจะดำเนินการใช้วิธีการนอกกฎหมายเราก็ต้องเข้มแข็งครับเราก็ต้องเข้มแข็งแล้วก็ยืนหยัดเพราะว่าถ้าท้ายที่สุดแล้วเนี่ย ถ้าไปจ่ายพวกดอกลอยอะไรพวกนี้ต่อเนี่ยผมว่ามันก็เราก็ไม่รู้จะเอาที่ไหนจ่ายอ่ะ เหมือนอย่างเคสของที่เป็นข่าวดังอยู่นะที่บอกว่าจ่าย
อืม
ดอกวันละ 40,000 เนี่ยคนก็ตั้งคำถามว่าดอกวันละ 40,000 จ่ายทั้งดอกทั้งต้นเนี่ยหัวต้นมันเท่าไหร่กันนะ
คือ40,000เนี่ย
ต้อง
พอผมฟังแล้ว40,000เนี่ยโอ้โหบางครั้งเนี่ยเราไม่มีปัญญาจะหาเงินนะหาเงินเหนื่อยเนาะ
ใช่ครับมันต้องหาไปโปะแล้ววัฏจักรตัวนี้มันไม่จบไม่สิ้นครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราต้องเรียงลำดับความสำคัญก่อนนะตัวไหนที่เราโปะเกินต้นไปแล้วเนี่ยให้หยุดส่งนะครับแล้วให้เจ้าหนี้ไปใช้วิธีการตามกฎหมายเอานะครับ
อืม
อันนี้ไม่ได้ผิดอะไรเลยนะผมว่าลูกหนี้ไม่ได้ผิดอะไรเลย
หยุด หยุด คุณทนายหยุดได้ดื้อๆเลยเหรอฮะ
ก็ หยุดได้ดื้อๆเลยครับ เพราะว่าเป็นสิทธิ์ของทางลูกหนี้แล้วเป็นสิทธิ์ของทางเจ้าหนี้ที่จะสามารถทวงคือถึงต่อให้หนี้มันเกินต้นไปแล้วเนี่ยแต่ถ้าเจ้าหนี้เขาอยากตามต้นอยู่เขาก็จะทวง เขาก็ต้องใช้สิทธิ์ตามกฎหมายที่มันถูกตามวิธีกฎหมายครับคุณโย
อืม
จะไปใช้วิธีนอกกฎหมายเช่นไปข่มขู่ไปโพสต์ประจาน เอาบัตรประชาชนไปโพสต์อย่างนี้เนี่ยหรือไปตามที่บ้านไปยึดข้าวของนี่มันทำไม่ได้นะฮะ
อืมอืม
กฎหมายให้สิทธิ์เจ้าหนี้แค่ทวงกับฟ้องเท่านั้นครับ
อ่าอ่ะ
สองทางเท่านั้นฮะ
อ่ะสุดท้ายให้คุณทนายฝากถึงลูกหนี้กับเจ้าหนี้หนะฮะสั้นๆ
คือเรื่องหนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ เข้าใจว่าทุกคนก็มีปัญหาทุกคนก็เคยเป็นทั้งเจ้าหนี้และลูกหนี้ครับทุกปัญหามีทางออกมีทางแก้ครับแต่ว่าเราต้องใช้สติในการคิดนะครับแล้วก็เรียงลำดับความสำคัญนะหนี้ตัวไหนที่จ่ายทบต้นไปแล้วก็หยุดส่งนะครับแล้วก็ไปเคลียร์ตัวที่เรายังขาดส่งอยู่นะครับทุกปัญหามีทางออกครับแต่ว่าต้องค่อยๆแก้ไปครับ
ครับก็ขอบคุณทนายเจมากๆนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับนะฮะใครที่อยากปรึกษาทนายเจนะครับก็สามารถโทรไปได้นะครับที่ 0843984583 นะครับก็ไปปรึกษาได้นะฮะโดยเฉพาะคนที่เป็นหนี้นะครับแล้วก็เรื่องอื่นๆนะครับที่เกี่ยวกับปากท้องนะฮะเพราะว่าการเป็นหนี้นี่มันเครียดมากๆเลยนะครับ